สวัสดีท่านผู้ชมทุกท่านกันด้วยนะครับ วันนี้เรากลับมาอยู่กันในไคจูยูนิเวอร์สกันอีกแล้ว ครั้งนี้ผมจะมารีวิว Mothra ในKing of Monster นะ โอเค นี่ครับ Mothra ของเราราชินี ซึ่งเราจะมาเริ่มรีวิวกันเลย ซึ่งผมไปขอจะไปที่ก่อเกิดเนื่องจากมันโล่งดี แล้วก็ไปที่สูงๆด้วย จะได้ไม่มีใครรบกวน ตอนนี้เกมกำลังโหลดเราก็ต้องรอก่อนนะครับ ทำไมมันโหลดนานจังน้ำหมดว่ามีคนเยอะ โอเคไม่มีสินะ นี่ปีกยังสวย อันนี้ก็จะเป็นรูปร่างโดยรวมของมันนะ บินเหินฟ้าตะลุยเหินดิน โอเค เราจะมาขอรีวิวกันบนนี้ อันนี้ก็จะเป็นคลิปสั้นๆมารีวิว Mothra เฉยๆนะ โอเค ขออนุญาตแคปหน้าจอก่อน นี่เฟี้ยวงอหล่อเฟี้ยว แคปไปเลยครับ โอเค แคปเสร็จแล้ว ไปต่อกัน ต่อไป skill แรก skill แรกนะครับก็จะเป็น กวน2ที อันต่อไป Strike Pivot เป็นการกระโดดถีบ ต่อไป Royal Fat อันนี้ผมไม่แน่ใจ ต้องบิน อ๋อ ต้องบิน นั่นคือการปล่อย เอ้ย ไม่ใช่ เขาเรียกว่าไงอ่ะ เป็นการแบบ อันนี้นะ พุ่งชนกลางอากาศ พุ่งชนกลางอากาศ ต่อไปยูนิไลท์ผมก็ไม่รู้เหมือนกัน ผมจะได้ใช้ตัวไหน ก็เพิ่งมาเล่นเนี่ย ต่อไปนี่ skill ขี้กลางอากาศครับ ส่วนสองอันนี้ก็ไม่มีอะไรมาก โอ้ มีร่างสองชินก็มา ก็จะเป็นการคำราม มีเสียงเลยนี่ ควีนคอไม่มีการคำราม ต่อไป นี่ครับคำราม โอ้เสียงนี่ผมว่ามันดูเป็นผู้หญิงมากเลยนะครับ เพราะเขาเป็นผู้หญิงอยู่แล้ว โอ้สวัสดีไอ้หนุ่มน้อย นายชื่ออะไรเหรอ ฉันชื่อจอร์จ ฉันมาจากกรุงลอนดอน อ๋อ โอเค จอร์จจะทำอะไรเราไหมเนี่ย เราตัวสูงเนื่องจากปีกเนี่ย ถ้าเราไม่มีปีกนี่คือโดนรังแกไปนานแล้ว โอเค ซึ่งผมจะไม่รังแกจอร์จนะครับ เราจะไปหาคนที่สูสีกันก่อน ควรบินไปฝั่งไหนก็เกิด หน้าแถวนั้นน่าจะมีนะครับเราควรจะไปแถวนั้นก่อนเลย ไปไปไป หนีขี้กลางกาดปิ้ว โอ้ผมได้ยินเสียงกดจิระ ตอนนี้ดูเหมือนเรามาที่ฟลอริดาแล้วนะ มีใครอยู่บ่มีใครอยู่บ่สำรวจเหตุการณ์ วางระเบิดด้วยขี้นก ไม่มีใครอยู่ ผมไปที่นู่นที่ไหนนะโตเกียวเหรอ น่าจะใช่ พุ่งไปเลยนั่นนั่นนั่นพุ่งสูนโอ้ผมเจอกีแกน มาคู่ต่อสู้ที่บินได้เหมือนกัน ผมไม่รู้ว่าผมจะชนะไหมเพราะผมไม่ถนัด PVP เคยบอกไปตอนรีวิวก็จูเนียร์แล้ว มาเลยอีหนุ่มน้อย ไอบินเก่งกว่ายูนี่แน่ฟัน ปล่อยขี้นก เออไม่ใช่ปล่อยขี้นกพูดผิด มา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 เจ้าโอ้ย โจ้หลบทัน เฮ้ ไม่โดน คันนี้โดนเนี่ย เย้ โอ้หลบ ว้าบอว้าบอ ว้าบอ ว้าบอ ว้าบอครับว้าบอครับไม่โดนอีกแล้ว การต่อสู้กลางอากาศอาจจะทำให้คุณปวดหัวได้ มาเลยแต่ขอให้ดูให้จบคลิปไม่งั้นผมจะไป เผาบ้านคุณ ไปต่อเฮ้ยนี่ถึกจริงๆสิบินจะบินหนีดิอย่า โดนไหมนะ อย่า โจ โอ้ข้างล่างเต็มเลยแต่เราจะยังสู้กับกีแกน ถึงแม้มันจะจ่อแค่ไหนก็ตาม โดนอยู่โดนอยู่ อย่า ไม่โดนกันอีกแล้ว ยากจริงๆเลยคู่นี้ บินได้เหมือนกันโอ้โอ้โดนปีกโดนปีก ข้อเสียของนี่คือโดนง่ายนะเนื่องจากมันจะโดนปีก อย่า มาเลย ตัวสู้กลางอากาศเคยเห็นไหมโอ้ย วู้ ผมเริ่มเสียทางมาแล้วมันตีปีกแล้ว ถ้าผมแพ้เด็กนี่คือผมตายได้นี่ก็จิล่าช่วยด้วยก็จิล่า โอ้โอตามมา ตามมาเหรอตามมาเหรอนี่โดนหนึ่งดอกแล้ว ตายยังตายยัง เอาจริงแล้วครับ ยังจะยิงเลเซอร์ ตายไหมนี่เอานึกว่าตายละ หลบกันหลบกันไปหลบกันมา ใช่ไปเกาะที่อุดมสมบูรณ์จริงๆ เออ มาเลย มาเลย วู้ บินจุกหลบไปเรื่อยๆจนกว่ามันจะยอมแพ้เรา โอ้มีตัวบินอีกตัวแต่เขาคงโอ้ยเต็มเต็มมือหลังตรู ไป ไม่โดน โอ้โห เป็นการต่อสู้ที่ยากลำบากที่สุดที่ผมเคยเห็นมา โอ้มีคนมาแจมแล้วครับ เฮ้ยหนีกันก่อนเด้อกีแกนเราขอไปแล้ว โอเค ผมรู้สึกว่าการรีวิวครั้งนี้ทำให้มันยุ่งยากมากเจ้าหลบปีกหลบปีกคิดว่าจะตีปีกผมเหรอ เลยหลบปีกอ้าว เหลือ700แต่เราก็ยังสู้ครับแม้จะโดนไก่ตบ หมอถ้าเราเล่นไม่เป็นนี่คือบังคับยากมากฉะนั้นเราขอกลับก่อเกิดก่อน ใจเย็นใจเย็น ใจเย็นเราเป็นราชินีเองเด้อ โอ้ยแหลกเลยแหลกเลยนั่นเครื่องปิงเลยอู เจ้าหลบปีก เลิกตามต่อเนี่ยนะ เลือดจะตายแล้วเนี่ย อ้าวโอ้โดนเด็กตบอ้อ แมน โอ้ขออภัยด้วยที่แพ้เด็กนะครับโอเค ก็อย่าลืมติดตามน้องสันด้วยนะครับหรือถ้าใครชอบก็อย่าลืมกดไลค์กดแชร์กด Subscribe นะครับหรือถ้าชอบมากๆก็กดให้หมดเลยสำหรับคลิปนี้ ข้างหน้าเนี่ยผมอาจจะได้มา รีวิวมูโต้ยิงนะก็สำหรับคลิปนี้ขอตัวลาไปก่อนนะครับบ๊ายบาย วู้